ทำเวลาช้ากว่ามาดาระเฉยเลยว่ะอิทาจิ ได้ไงวะเนี่ย
邪魔をするな。全て見切った。
ชอบมีแต่มาดาระที่โดน กูเรียกฮาชิรามะเป็นมาดาระนะครับผมทุกท่าน <laughs> มีแต่ฮาชิรามะที่แม่งโดนอันตีอ่ะอิทกูเรียกคิดมันเป็นอิทาจิ <laughs> เอาดิ <laughs> มีใครมากกว่านี้ไหมครับ <laughs> ชีวิต ชิซุยแม่งไม่ชอบมาโดนอันตีอ่ะ เฮ้ย มีลุ้นว่ะ มีลุ้นว่ะ ไอ้เหี้ย
父さん、母さん、俺は。
จะจบอยู่แล้ว ผมอันตีทีเดียวก็ตายกันแล้วว่ะ อะไรวะ เอ้ยผมว่าผม ผมว่าผมได้ว่ะ ผมรู้ทริคแล้วว่ะ ผมต้องเป็นคนที่สู้กับชิซุย แล้วคือปล่อยให้อีกสามตัวมันตบกับมาดาระไป ซึ่ง เอ ที เค ผมขาด อีกทีนึงว่ะ เอ่อ ไม่อยากจะทำเลยนะ ขี้เกียจเอาการ์ดกลับคืนเว้ย เดี๋ยวนะ ดูก่อนแป๊บนึง ฟ้าแดงเหลือง เหลือง โอเค เอ ที เค ขอยืมอีกรอบหนึ่ง เอ ที เค ห้าหมื่นห้า เอ้า มีใครให้ยืม เอ้ย โอบิโตะได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ การ์ดพิเศษ เอ ที เค ห้าหมื่นหก มา ห้าหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบสาม อุปกรณ์นินจา เอ ที เค สูงสุดของผมละ มันต้องผ่านว่ะ ผมขอผ่านในไลฟ์เลยได้ไหม พี่ต้องการผ่านขนาดนั้นเลยเหรอครับ สุด ผมอยากได้ ผมจะเอาแล้วผมต้องได้ ไม่งั้นมันจะไม่คุ้มกับ สี่พัน เพชรที่ผมเสียไป ผมเสียไปเพื่อแค่ให้ได้ตัวละครครบเหรอ ผมต้องได้แท็ก ผมต้องได้อุปกรณ์ แต่ผมก็ทำเวลาไม่ได้เพื่อที่จะเอาแท็กอิทาจิอ่ะ มันบอกให้จบใน สองร้อย วิ ซึ่ง ชิซุยเลือดหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเลือดเจ็ดล้าน กันใบกันช็อตกันมึนงงกันสโลทุกอย่าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อันติเข้าแค่ normal ไอ้แค่มนุพเลตสีน้ำตาล เฮ้ย นี่ไง มันมีบอกนะอยู่อุปกรณ์จากันบ้าน หมาดำ เทพไฟ เอาเฮ้อะมา ผ่านให้ได้เถอะวะ จริงๆ พี่เดชยังมาวัคซีน
俺は木の葉の目で
วันที่ยี่สิบ จะมีตู้ใหม่มาหรอครับมันเป็นตู้
打ち払った。
all out ครับผม คือตู้หลักๆของแต่ละเดือนมันจะคือตู้ round up ครับผม ส่วน all out all out นะผมมันเป็นตู้สำหรับมือเก่า
邪魔をするな。
เฮ้ย เดี๋ยวนะ สติแป๊บนึง อ๋อ ผมขอ เดี๋ยวค่อย ค่อยตอบได้กัน ได้ไหม
邪魔をするな。すべて見切った。
これで決める。
邪魔をする。ここだ。邪魔をするな。沈め。ここだ。沈め。邪魔をするな。沈め。ここだ。沈め。邪魔をするな。ここだ。沈め。ここだ。邪魔をするな。沈め。
ต้องเล่นแบบกองโจรประชิดทำให้มันล้มแล้วลุกไม่ขึ้น
邪魔をする。
หลบไปครับ
ここだ。沈め。
มึงจะไปไหน
邪魔をする。
อยู่นิ่งๆไม่เป็นหรอพี่
ここだ。沈め。邪魔をするな。
เฮ้ยทำเวลาดีขึ้นเว้ย
沈め。ここだ。
วิ่ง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 
邪魔をするな。
เฮ้ยมาติดใบดันโซติดใบสวยดิ โอกาสหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สวยทำเวลาดีขึ้นทำเวลาดีขึ้น
邪魔をする。全て見切った。
เฮ้ยเฮ้ยมาดาระ กูเรียกใครชื่อไอ้จบแล้วหนึ่งเว้ยจบแล้วหนึ่งจบแล้วหนึ่งจบแล้วหนึ่ง เฮ้ยเอาวะเอาวะเฮ้ยต้องจบต้องจบแล้วต้องจบแล้ว ต้องจบตานี้เว้ย ต้องจบตานี้เว้ย ไม่งั้นแม่งจะไม่คุ้มกับที่กูเสียสละไปทุกอย่างทุกอย่างอ้า ต้องจบจบจบเถอะจริงๆ เอาวะเอาวะ ทางหลังตรงตามอง ทำ damage ซะจงทำ skill ซะตีปกติให้ได้อิทาจิแกต้องตีปกติแกต้องทำ damage ขึ้นแกต้องทำ damage ขึ้นอิทาจิอิทาจิ
全て見切った。俺が見る先。
Yes! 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 อ๋อ สามดาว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 ได้โปรสามดาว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  สามดาวสามดาวสามดาว สามดาว สามดาวเถอะ สามดาว อันตีเวลหนึ่งสามดาว ไปเช็คของที่กล่อง มันส่งมาเลยที่กล่องวะเช็คก่อน ชึบ ไทเติ้ลกูจะอวดครับผมมึงดู <laughs> กูได้แล้ว <laughs> อวดเลยกูจะอวดทั้งเดือนเนี่ยทั้งเดือนนี้เลยอ่ะจะอวดว่ากูได้อิทาจิอ่ะเอาดิ กูผ่านด่านสี่แสนได้ครับผม มาดาราลูกรักกูอยู่ไหนมาใส่เอามาใส่ ล็อก หกดาวสองชิ้น หกดาวสามชิ้น We are the champion, my friend. ถึงถึง We are the champion, my friend. สติไปหมดแล้ว เอาว่ะ อุปกรณ์นินจาผมมีทั้งหมดกี่ช่องเนี่ย สี่ แปด สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด อุปกรณ์นินจา สิบแปด ช่อง เช็ดแค่ สิบแปด ช่อง ทำกันได้กันช็อตได้ทั้งสองอย่างเลยนะเนี่ย แชทปรบมือให้ผมหน่อย ไม่ดีใจได้ไงผ่านด่านสี่แสนเลยนะเว้ย ได้อันติเวลหนึ่งด้วยอันติเวลหนึ่ง ดู อันติเวลหนึ่งผ่านด่านสี่แสน ครับ แต่ถึงว่าเอาของในไอดีทุกอย่างมาใส่ให้หมดแล้วแบบผมไปขโมยการ์ดเติมทุกตัวมาเลยแบบ สูงสุดละ นี่คือแบบว่าสัวสีตัวสีฟ้าที่ผมทำได้สูงสุดละ เอ ที เค ห้าหมื่นหก ยืมของชาวบ้านชาวเมืองมาหมดเลย เอาไปคืนก่อน นี่อุปกรณ์หน่วยล่าได้แล้วเว้ย
決して譲らない、失望させない、決して置き去りにはしない、決して泣かせない、さよなら言わない、決して嘘で傷つけない、決して譲らない、失望させない、決して。